โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูส่วนประกอบภายในของคอมพิวเตอร์กันนะครับ มีอะไรบ้างเนาะ ก็เริ่มจากชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นเมนบอร์ดนะครับ จะเป็นชิ้นใหญ่ที่สุด ชิ้นถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแรมนะครับ หรือหน่วยความจำ อันนี้ก็คือตัว ซี พี ยู นะครับ ฮาร์ดดิสก์ ถัดมาทางนี้นะครับ ก็จะเป็นสายสัญญาณต่างๆนะครับ สาย SATA นะครับ สายไฟนะครับ พัดลมเคส พัดลม ซี พี ยู แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น power supply นะครับ ทีนี้อ๋ออันนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูทีละตัวนะครับ อันแรกก็เราจะใส่ ซี พี ยู ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น Intel Core ไอ ห้า นะครับ เป็น Gen เจ็ด นะครับ เป็น ไอ ห้า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ความเร็ว สามจุดสี่ กิกนะครับ ขั้นตอนการใส่ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ขาแรมขา ซี พี ยู ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นขาที่ค่อนข้างบอบบางมากนะครับ ถ้าหากว่าใส่ไม่ตรงใส่ไม่เข้า มันจะทำให้ขางอหรือหักได้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เมนบอร์ดตัวนี้เสียไปเลยนะครับ อันนี้ต้องค่อนข้างมั่นใจนะครับ ว่าตัว ซี พี ยู เนี่ย ใส่ถูกที่นะครับแน่นหนาดีนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวปกติแล้วเราจะต้องมีการทาซิลิโคนเพื่อ การระบายความร้อนที่ดีนะครับ แต่เดี๋ยว เนื่องจากอันนี้เป็นการทดสอบนะครับ จะไม่เราจะเราก็จะไม่ทาซิลิโคนนะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะใส่แรมเข้าไป วิธีการใส่นะครับ ให้เช็คดูนะครับว่า ขาของแรมนะครับ สองข้างมันจะยาวไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เ, เปรียบเทียบดูครับ ก็จะเห็นว่าการใส่ทางนี้นะครับ จะเป็นทางที่ถูกต้องนะครับ คอมพิวเตอร์ <coughs> มันจะมีการออกแบบมา เพื่อการใส่ที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า เราใส่ไม่ได้นะครับ หรือมีการใช้แรงมากเกินไปนะครับ แปลว่าอาจจะใส่ผิดทางนะครับ เพราะฉะนั้นก็ วิธีการก็คือกลับทิศทางของมันให้ถูกต้องนะครับ ต่อมาเราก็จะ เสียบไฟเข้าไปนะครับ สาย power นะครับ สาย power จากตัว power supply นะครับ อันไหนเสียบเข้าอันไหนนะครับ ก็จะให้ดูตรงนี้นะครับ มันจะมี สัญลักษณ์ของมันอยู่นะครับ เป็น แต่ละ ซี พี ยู power supply แต่ละยี่ห้อนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จะดูว่า บนเมนบอร์ดนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ อย่างกรณีนี้ก็จะเป็น พี สาม นะครับ เพราะฉะนั้น พี สาม ก็จะเสียบตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเสียบกับ พี หนึ่ง ซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เนื่องจากว่า เป็น power supply ของ เอ่อ เครื่องแบรนด์เนมนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องยี่ห้อ เอช พี นะครับ ก็จะมีสายพิเศษตรงนี้นะครับ เป็นสายที่ใช้สำหรับ ส่งสัญญาณ การ สตาร์ทเครื่องหรือการ power on นะครับ การเปิดเครื่องนะครับ เราก็จะเสียบที่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็จัดทิศทาง จัดทิศทางให้มันดีนิดนึงนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้ <coughs> ลำดับ ลำดับถัดมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่สายจอนะครับ ใส่สายจอเข้าไป โอเคครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ตอนนี้คอมพิวเตอร์มันก็จะสามารถทำงานได้แล้วนะครับ อาจจะใส่ คีย์บอร์ดให้มันนะครับ นิดนึงเผื่อต้องการควบคุมอะไรนะครับ โอเค ทีนี้ก็ลองทดลองเปิดเครื่องได้เลยครับ ก็จะสังเกตว่ามันไม่มีการตอบสนองอะไรนะครับ แต่จะเห็นว่ามันมี ไฟเข้านะไฟเข้านะขึ้นแล้วนะครับมันก็จะมี Error อยู่นะครับทีนี้ Error ที่เห็นนี้ เป็น Error เกี่ยวกับ มันแจ้งนะครับว่ามันไม่มีพัดลม ซี พี ยู นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เราก็จะใส่พัดลม ซี พี ยู ให้มันนะครับ นี่ก็คือพัดลม ซี พี ยู นะครับ ซึ่งสล็อตพัดลม ซี พี ยู นะครับมันก็จะอยู่จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็แค่เสียบสายนี้เข้าไปครับ Error ที่เห็นเมื่อกี้ก็จะหายไปนะครับ แต่มันจะขึ้น Error ใหม่ขึ้นมาก็คือจะเป็น System Fan นะครับ Error ที่เห็นตรงนี้นะครับข้อความที่เห็นตรงนี้นะครับ แต่ละ รุ่นแต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ อาจจะไม่ใช้การจดจำนะครับ แต่ให้จำให้ให้ อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัว Error นะครับว่ามัน แจ้งเตือนว่าอะไรนะครับในที่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเสียบ พัดลม ซี พี ยู เข้าไปให้มันนะครับ โดยที่ พัดลมเคสนะครับไม่ใช่พัดลม ซี พี ยู โอเคเดี๋ยวเราก็จะหาที่วาง ให้มันนะครับ โอเคก็จะเห็นว่า Error เกี่ยวกับพัดลมทั้งสองตัวหายไปแล้วนะครับ ทีนี้ Error ที่เห็นบน หน้าจอตรงนี้มันขึ้นว่าอะไรนะครับ มันบอกว่า no boot disk นะครับ no boot disk ก็คือจะไม่มี disk ที่ สามารถ boot ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ disk ที่ boot ได้ให้มันในบางกรณีนะครับ กรณีบางกรณีที่ระบบปฏิบัติการมันเสียนะครับ มันก็จะขึ้น Error แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องลงระบบปฏิบัติการให้มันใหม่นะครับในกรณีที่เราเชื่อมต่อฮาร์ดดิสก์กับ ระบบไว้แล้วนะครับ <coughs> ซึ่งจะเห็นได้ว่าในเบื้องต้นเนาะ เราจะเช็คว่าคอมพิวเตอร์ทำงานได้หรือไม่ได้นะครับ ใส่ ซี พี ยู เข้าไปก่อนนะครับใส่แรมเข้าไปแล้วก็ใส่ไฟเอ่อ เอ่อต่อไฟเข้าไปนะครับ ซึ่งเมื่อเรา test แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันก็สามารถ ใช้งานได้นะครับ แปลว่าไม่เสียนะครับ เมนบอร์ดไม่เสีย แรมไม่เสีย ซี พี ยู ไม่เสีย ซึ่ง ถ้าหากว่าเราพบว่า เมื่อใส่เข้าไปสามอย่างนี้แล้ว มันไม่สามารถทำงานได้ แปลว่าอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเสียนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการซ่อมที่ ง่ายๆวิธีหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อกี้นะครับ มีอยู่อันหนึ่งเนาะ ลืม อันนี้นะครับ ในกรณีที่เราจะเช็คว่าแรมเสียหรือไม่ หรือว่าเครื่องมีแรมหรือไม่นะครับ เราจะ เเสียบลำโพงนี้เข้าไปให้มันนะครับ ถ้าหากว่า แรมเสียหรือแรมไม่มีนะครับ มันจะแสดงอาการอะไรขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะ ถอดแรมออกนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บ อ่า ไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมนะครับ อ่า มันก็จะดังเป็นสัญญาณเป็นจังหวะจังหวะแบบนี้นะครับ อันนี้เข้าใจไว้เลยนะครับว่าเป็นอาการของ แรมไม่มีหรือว่าแรมเสียนะครับ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมเนาะ เราก็จะใส่ฮาร์ดดิสก์ให้มันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขาแจ้งว่าเขาไม่มีฮาร์ดดิสก์นะครับ เอ่อ ไม่มีไม่มีดิสก์ที่ใช้สำหรับบูตนะ อันนี้ก็จะเป็นสายไฟของฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็ ใส่สาย power เข้าไปให้มันครับ โอเค จากนั้นก็สายสัญญาณนะครับ สาย SATA นะครับ เอ่อ ปัจจุบันนี้คอมพิวเตอร์มันฉลาดขึ้นมากนะครับ เราสามารถเสียบที่สล็อตไหนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย เราจะต้องระบุ ให้มันนะครับว่าจะต้องเสียบที่ สล็อตไหนนะครับ คอมพิวเตอร์มันไม่ฉลาดพอที่จะหาให้เราเองนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็คือเราสามารถเสียบที่สล็อตไหนก็ได้นะครับ มันก็จะ ค้นหาดิสก์แล้วก็ ถ้าดิสก์นั้นมีระบบปฏิบัติการนะครับ มันก็จะสามารถบูตขึ้นมา ทำงานได้นะครับ อ่ะอันนี้ขึ้นว่า hard disk disk error นะครับ อ่า แปลว่า hard disk นี้มีปัญหานะครับ อาจจะมีปัญหาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ เขาบอกให้เรารัน เอฟ สอง นะครับ เพื่อไปทดสอบ hard disk นะ ลอง quick check ไปก่อน แต่ในที่นี้เราจะถ้าหากว่ามันใช้เวลานานมากนะครับ เราก็จะไม่รอมันนะครับ เราจะเอาฮาร์ดดิสก์ตัวอื่นมาเสียบเพื่อให้มันบูตขึ้นมาครับ No hard disk install <laughs> อาการนี้แปลกนะครับ No hard disk install ก็คือมันบอกว่าไม่มี hard disk นะครับ อาจจะเป็นที่สายนะ เดี๋ยวก็ลองดูก่อนนะครับ ลองเปลี่ยนสายดูเนาะโอเคโอเค ก็อาจจะเป็นที่สายสัญญาณเส้นนี้นะครับ อาจจะเป็นที่สายสัญญาณเส้นนี้มันเกิดหักในหรืออะไรใดๆขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นอาการ error ที่เห็นก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ <coughs> โอเค ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะจบตรงนี้ไปนะครับจะให้ดูเรื่องของการเซตค่า BIOS สักเล็กน้อยนะครับ โดยที่คอมพิวเตอร์รุ่นนี้นะครับ เป็น เอช พี นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูชื่อรุ่นมันเนาะ วิธีการนะครับ คอมพิวเตอร์ เอช พี การเข้า BIOS เราก็จะกดปุ่ม เอฟ สิบ รัวๆนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปดู System Information นะครับ ก็คือตัวระบบมันมีอะไรให้เราบ้างนะครับ ในที่นี้มันก็จะบอกว่าเป็น บริษัทผลิตมาจากบริษัท เอช พี นะครับ เป็น เอช พี รุ่น สองแปดศูนย์ จี สาม เอ็ม ที นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการซ่อมนะครับด้วย หรือหาอะไรหรือหา driver หรือหาอะไรต่างๆนะครับ สามารถใช้ตัว keyword นี้เข้าไปค้นหาได้นะครับ ต่อมานะครับมันก็จะบอกเราว่ามันใช้ ซี พี ยู อะไรนะครับ ในที่นี้ก็คือ ไอ ห้า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ความเร็ว สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ มีแรม สี่ กิกะไบต์ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกเราเนาะ แล้วก็ about นี่ก็จะบอกเป็นเวอร์ชั่นของ BIOS นะครับ Set time and date นะครับ ในกรณีที่แบต แบตบน BIOS หมดนะครับ แบต BIOS หมดนะครับ หรือว่าเราต้องการตั้งวันเวลาที่มันต่างไปจากนี้นะครับ ส่วน default setup ก็คือกลับค่าจากโรงงานนะครับ กลับไปตั้งค่าจากโรงงานนะครับ apply and exit ก็คือการตั้งค่าใดๆ ก็จะถูกเซฟไว้แล้วก็ออกจากหน้า BIOS นี้ไปนะครับ ignore ก็คือไม่เซฟนะครับ อันนี้ save change นะครับ save เมื่อกี้อันนี้ผิดไปนิดนึงนะครับ อันนี้ apply default นะครับ ก็คือตั้งค่าจากโรงงานเราก็ออกเลยนะครับ อันนี้ไม่เซฟและออก อันนี้เซฟและออกนะครับ ทีนี้ไปดูเมนูอื่นบ้าง เมนู storage นะครับ จะเป็นการบอกว่าเรามีฮาร์ดดิสก์ขนาดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะมีมีประโยชน์ในกรณีที่เราต้องการดูสเปคเครื่องนะครับ เราสามารถไปดูที่ System Information แล้วก็มาที่ Storage ได้นะครับ เราก็จะรู้ว่าเครื่องของเราเป็นสเปคไหนนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าให้บูตด้วย SATA มาตรฐานไหนนะครับ ซึ่งในในที่นี้เนี่ยมันมีอยู่มาตรฐานเดียวนะครับใน BIOS นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Self Test นะครับ เป็น Self Test ของ Hard Disk นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Boot Order ก็คือตั้งค่าให้บูตจากสิ่งไหนก่อนนะครับ ในที่นี้ก็เรียงมาจาก floppy disk มา hard disk นะครับ แล้วก็จะเป็นการบูตแบบเก่านะครับ ที่ไม่ใช่ ยู อี เอฟ ไอ นะครับ เป็นการบูตแบบ legacy นะครับ
สุดท้ายก็จะไปที่ไปบูตที่ Network Controller หรือการ์ดแลนนะครับ ซึ่ง error ที่เราเห็นนะครับ มันก็จะมี การเรียก ตัว boot นะครับ การเรียก การเรียก boot order มาจากตัว การ์ดแลน นะครับ ในกรณีที่เราถอดฮาร์ดดิสก์ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง security ต่างๆนะครับ การตั้ง password นะครับ ตั้ง password ขณะเปิดเครื่อง อันนี้จะไม่อธิบายละเอียดนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ค่อยได้มายุ่งกับส่วนนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ power management นะครับ ต้องการตั้งค่าให้ประหยัดพลังงานต่างๆนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ สามารถ ซึ่งในที่นี้จะไม่แนะนำนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่รู้รายละเอียดของฮาร์ดแวร์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ BIOS นะครับ เราก็จะ ignore นะครับ ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงค่าใดๆนะครับ โอเคครับ ก็ เป็น จาก ส่วนประกอบภายในของคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ มาจนถึงเรื่องของการ ทดสอบใช้งานแล้วก็การซ่อมนะครับ หลักการของการ ซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นจะพูดถึงเรื่องของ การทดแทนก่อนนะครับ การทดแทนเ เราต้องสันนิษฐานให้ให้เป็นนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นใดนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ที่น่าจะเป็นปัญหานะครับ แล้วก็ทดลองเอา ชิ้นส่วนที่มันดีนะครับ เอามาเปลี่ยน อย่างกรณีเมื่อกี้นะครับ เราคิดว่าฮาร์ดดิสก์มันน่าจะเสีย ก็ ไปเตรียมฮาร์ดดิสก์มาเพื่อที่จะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าพอทดสอบไปมาแล้วปรากฏว่ากลายเป็นสายสัญญาณนะครับที่มีปัญหานะครับ เช่นเดียวกันครับ อุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่บนเมนบอร์ดนะครับ เราสงสัยว่าตัวไหนเสียเราก็ถอดตัวนั้นออกแล้วเอาตัวที่ดีมาเปลี่ยนแทนนะครับ นี่ก็จะเป็นหลักการซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ โดยที่ในการซ่อมคอมพิวเตอร์ในลักษณะนี้ครับ อาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง นะครับ เพราะว่าเราทำงานกับแผงวงจรเปลือยนะครับ การที่ อาจจะมี น็อตที่เป็นโลหะหรืออะไรหรือเครื่องมือที่เป็นโลหะนะครับ มาแตะต้องมาอะไรตรงนี้มันก็อาจจะทำให้เกิดการช็อตหรือ เกิดการเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบ การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ